อุ้ยดูปืนดิ เรามีปืนจิ้วๆแล้ว ปิ้ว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  อุ้ย ยิงได้ตัวหนึ่งแล้ว ส่งปืนมาซะ นี่แน่
อยากทำบั๊กไหมครับ
บักอะไรหรอ
บักยังไงก่อน
ตามมาครับ
เขาจะไม่พาเราไปตุยใช่ปะ
เข้าไปเลยครับ
เมื่อกี้เพื่อนว่าไงนะ
อ่ะฮะ เฮ้ย
เฮ้ยไหวไหวมึงทะลุกำแพงเข้าไปแล้ว
เฮ้ย
ไหนเหรอ
เออ
เดินไปห้องครัวเลยครับ
แล้วออก
อ้าว ล่าสุด อยู่ใต้ดิน
อุ้ย
อ้าว
พีล่าพีล่า
ผีมาผีมา ไปแล้ว
จิบแล้วไหวแล้วกูอยู่ในบั๊ก
บอกทีว่าผีจะไม่มาใต้ดิน
มึงกูสงสารเพื่อนนะ
<laughs> เพื่อตุยเหรอ
มึงเมื่อกี้เพื่อนพูดว่าอะไรรู้ป่ะคือเราอะติดบั๊กกันอยู่ใช่ป่ะ
เออ
แล้วเพื่อนอะบอกว่าแล้วปล่อยให้กูอยู่คนเดียว มึงเพื่อน
<laughs>